สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตีฮักจุผู้จุกคนครับ วันนี้ผมชวนพ่อแม่พี่น้องมากินลาบควายสูตรเมืองเหนือแต้ๆเลยนะครับ เป็นจิ้นควายครับได้จิ้นควายครับมาลาบเป็นสูตรใส่มะแขวนนะครับเพราะว่าเมืองเหนือนี่ จะต้องมีมะแขวนครับใส่ลาบครับบางคนที่บ่ชอบกินบ่มักก็กินบ่ได้ก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะครับ นี่ของผมสูตรใส่มะแขวนเผ็ดๆขมๆครับเอ้าลาบควายครับพ่อแม่พี่น้องครับมากินด้วยผมนะครับ ผักครับก็มีหลายๆอย่างครับ เอ้าอยากเข้าแล้วครับ ยอกครับยอก นี่ครับลาบควายสูตรมะแขวนนะครับ ครับครับ ทางเหนือเป็นใส่มะแขวนเนอะพ่อแม่พี่น้องครับ ขมๆ เผ็ดๆครับนี่ครับ ถั่ว ลูกโดด ดอกขาเหมาะกันแล้วครับครับ นี่ครับ ผักชีนะครับ ผักชีลาว ครับลาบควายถึงเหมาะ ทางเหนือส่วนมากครับ เป็นลาบควายนะครับ ใส่มะแขวนใส่เพี้ยใส่ดีขมๆเผ็ดๆนะครับนี่ครับ ครับพอครับ เหมาะเลยครับ ขมๆเผ็ดๆสามมะแขวนหอมมะแขวน ต้นหอมป้อม ผักป้อม ครับเลยครับ ใส่ก็ใส่ครับกว่าครับ หอมแบง นี่ผมลืมจืดครับ สะเดามาเลยว่าอย่างคำนี้ครับ ผมลืมจืดคำเมียงนะครับ นี่ผักชีครับผักชีลาวเตรียมไปเลยครับ ครับลาบหม้อ ได้เป็นผักชีนมอยู่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวหาออกก่อน ทางว่าสะเดามาเลย มาเลยเดี๋ยวไทยเกิดงอกครับ หอมครับแต่ผมลืมจืดกำเมียงครับ คอมเมนต์ได้นะครับว่าห้องว่าอย่างครับบ้านทำไมเป็นน้องครับ ขมขมเผ็ดเผ็ด หอมมะแขวนครับลาบควายต้องเจนี่นะครับ พอกับกึดจะได้ก็ซ้อมาเลย ผักชี ปึงกับแล้วครับกับลาบ ลองพอนะครับ แต่ว่าผักชีลาวนี่นะครับ มาถั่วกรอบเมาะ ครับพอครับ หอมครับ ลาบถ้วยใหญ่ๆแล้วครับวันนี้ครับ เริ่มเผ็ดแล้วครับนี่ผมปรุงแบบเผ็ดๆเลยนะครับลูกโดดนี่ไม่ต้องได้กลับเลย นะครับ ลูกโดด เห็นไหมนะครับ สิ่งไทย หิวเหมาะ นะครับ หอมเป็นกับหม้อครับครับหอม ครับ ถ้วยบ่เละบ่เล่นบ่เสี้ยงครับ ป้อแม่ปี้น้องได้จิ๊นงัวหรือว่าจิ๊นควาย ลองเยียะผ่อนะครับ ใส่มะแขว่น ต๋ำมะแขว่น ต๋ำหอม หอมเตียมครับ ต๋ำพริกสูนกั๋นครับ พริกนี่ก็ไปแอนไฟกั๋นครับ จี่ไฟหอมครับ กำยานี่ก็เหมาะครับ เป๋นลาบควายสูตรมะแขว่นสูตรตางเหนือเน่อครับ เอาละครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ วันนี้ตี้ปาป้อแม่ปี้น้องมากิ๋นลาบควายสูตรมะแขว่นแบบตางเหนือ ผมก็ขอขอบคุณป้อแม่ปี้น้องจุผู้จุคนนะครับ ตี้ติดต๋ามชมคลิปของผมเน่อครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมเจ้านะครับ ด้วยก๋านกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อผมจะได้มีก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อได้หันได้ฮับชมเจ้าอี้กั๋นต่อไปนะครับ ท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณป้อแม่ปี้น้องกู้คนนะครับ ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องกู้คู่คนอยู่ดีมีใจ๋ กึ๊ดสิ่งใดก็ขอหื้อสมความมุ่งมาดปรารถนา กึ๊ดเงินหื้อได้เงิน กึ๊ดทองหื้อได้ทอง หลับแล้วได้เงินหมื่น ตื่นหื้อได้เงินแสน ขาดแคลนแก่ๆ หื้อได้เป๋นล้านๆ เลยครับ ป้อแม่ปี้น้องสุขภาพดี ร่างก๋ายแข็งแรง สุขภาพใจ๋เบิกบาน กู้สู้กู้คนเน่อครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ